ปรากฏว่ามาทราบผลอีกทีก็แบงคอกนะครับแพ้ไปนะครับซึ่งก็ต้องมาเช็คคอมเมนต์ว่ายิงแบบไหนปรากฏว่ายิงข้ามคานออกไปนะครับ ก่อนในนี้เองก็ได้ ชิมลางนะครับนั่งเป็นมือขวาของมาดามแป้งอยู่พอดีด้วยนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับอันนี้คลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกม เอ เอฟ ซี Champions League Elite รอบ Play-off กันหน่อยนะฮะก็มีตัวแทนจากไทยลีกของเรา ลงเล่นในรอบนี้นั่นก็คือแบงค็อกยูไนเต็ดนั่นเองนะฮะก็ปรากฏว่าทำไม่สำเร็จนะครับจอดป้ายเพียงแค่รอบเพย์ออฟเท่านั้นนะฮะสำหรับแบงคอกก็แพ้จุดโทษได้กับ ซานตงไทซานนะครับทีมจากจีนไปแบบต้องบอกเลยว่าระทึกมากนะฮะในเกมนี้นะฮะ ใครได้ดูบ้างครับคุณผู้ชมครับก็ถือว่าหาดูยากมากๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีถ่ายทอดสดทางที่ประเทศไทย ต้องพึ่งช่องทางธรรมชาติดูนะครับผมผมเองก็หาดูตามช่องทางธรรมชาติก็ ดูไปกระตุกไปนะครับจังหวะลูกยิงจุดโทษของทศวรรษนี่ดันมาหมุนติ้ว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 นะครับสุดท้ายไม่ได้ดูเลยนะครับแล้วก็ตัดจบไปเลยปรากฏว่ามาทราบผลอีกทีก็แบงคอกนะครับแพ้ไปนะครับซึ่งก็ต้องมาเช็คคอมเมนต์ว่ายิงแบบไหนปรากฏว่ายิงข้ามคานออกไปนะครับเป็นการดูฟุตบอลที่ทุลักทุเลจริงๆนะฮะ ปรากฏว่าของเราเองก็ยิงข้ามคานไปสองคนในช่วงจุดโทษก็คือซิโควิดกับทศวรรษนั่นเองนะครับ ก็ย้อนกลับไปพูดถึงรูปเกมกันนิดนึงนะครับเท่าที่ได้ดูเต็มๆเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลของซานตงก็ดีกว่าแล้วนะฮะก็ต้องยอมรับเรื่องตรงนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาเองขาดจังหวะเข้าทำแล้วก็ขาดความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้ายไป นะครับแบงคอกเองก็รอจังหวะสวนนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งหลังกับช่วงต่อเวลาเนี่ยรูปเกมเป็นรองอื้อซ่าเลยนะฮะต้องยอมรับเลยนะครับ ก็คงจะแบบว่าเน้นแบบไม่ได้ก็ไม่เสียละกันนะครับแล้วสุดท้ายก็ต้องไปดวลจุดโทษกันซึ่งมันก็โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ มันออกได้ทุกหน้านะครับสุดท้ายเราเองเนี่ยกดดันกว่านะครับยิงข้ามคานออกไปสองคนนะครับก็พลาดไปสองคนนะฮะ ก็เท่ากับว่า บี ยู อกหักนะครับอดไปเล่นในศึก เอ ซี แอล Elite นะครับก็มีเพียงบุรีรัมย์เท่านั้นนะครับที่จะได้เล่นในถ้วย Elite ตรงนี้นะครับส่วนแบงคอกเองก็ตกลงมาเล่นใน เอ ซี แอล สอง รอบแบ่งกลุ่มนะครับร่วมกับการท่าเรือและก็เมืองทองนะฮะซึ่งก็อาจจะมีเรื่องเงินนะครับที่อาจจะได้น้อยกว่าการที่ไปเล่น Elite นะครับเรื่องนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรแล้วก็ยังได้เล่นในถ้วย เอ ซี แอล อยู่นะครับแต่ว่าเป็นรายการอีกเลเวลหนึ่งนะครับนะฮะอ่ะจบไปนะครับเรื่องหลังเกม เอ ซี แอล Elite รอบ Play-off นะฮะแล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวสมาคมกันนิดนึงนะครับมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของเลขาธิการสมาคมนะฮะหลังจากที่เรื่องของเลขาสมาคมนะครับคาราคาซังกันมาพักใหญ่แล้วนะครับเนื่องจากคุณพาทิตย์สุภพงษ์เนี่ยได้ยื่นหนังสือลาออกไปนะฮะล่าสุดนะครับมติประชุมพิจารณาแล้วนะครับก็มีมติเอกฉันท์นะครับเห็นชอบแต่งตั้งพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิตติบดีประวิตรนะฮะเป็นเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลคนใหม่อย่างเป็นทางการนะครับก็แต่งตั้งกันเมื่อ สิบสาม สิงหาคมนี้เลยนะครับก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็มีความเข้าใจในภารกิจนะครับแล้วก็เนื้องานของเลขาธิการสมาคมฟุตบอลมาโดยตลอดนะครับ ก่อนในนี้เองก็ได้ ชิมลางนะครับนั่งเป็นมือขวาของมาดามแป้งอยู่พอดีด้วยนะครับแล้วก็ได้ออกไปทำภารกิจหลายครั้งแล้วนะฮะอีกทั้งก็เคยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งสโมสรราชประชานะครับนะฮะก็ถือว่าเป็นคนที่คลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลไทยมาระยะหนึ่งแล้วนะไม่ได้แบบหน้าใหม่อะไรนะฮะก็เท่ากับว่าทีมงานของบิ๊กออสนะครับหลังจากที่คุณโจพาทิตออกไปก็เท่ากับว่าจะหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะฮะ ก็คุณโจเองก็โหรับตำแหน่งเลขามาตั้งแต่บิ๊กออส ทำหน้าที่ใหม่ๆเลยนะครับก็ปิดฉากกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับทีมงานคนสุดท้ายของยุคของบิ๊กออสนะฮะสำหรับคุณโจพาทิตก็ตามนั้นครับคุณผู้ชมครับนะฮะอ่านั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุปรัชญาอย่างไรเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ